เรตติ้งสามตอนล่าสุดจากศัตรูสู่หัวใจ สมราคาอั้มพัชราไชยเชื้อ มาแล้วจ้าเรตติ้งสามตอนล่าสุดละครจากศัตรูสู่หัวใจของอั้มพัชราภา และมิกค์ทองระย้า ปรากฏว่ายังคงปังและไม่มีแผ่ว ถือว่ากำลังเข้มข้นเลยทีเดียวสำหรับละคร จากศัตรูสู่หัวใจทางช่องเจ็ดที่ได้นางเอกซุปตาร์สาวอั้มพัชราภาไชยเชื้อ มาประชันบทบาทสุดดราม่ากับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องวิกหมอชิตมิกค์ทองระย้า ซึ่งตอนนี้กำลังโกยเรตติ้งให้กับทางช่องเจ็ดอย่างต่อเนื่อง โดยวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ได้ไป ห้าจุดเจ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ได้ ห้าจุดหก และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุ่งทุบสถิติตัวเองไปถึง หกจุดหนึ่ง สมกับที่ได้รับคำชมว่าเคมีพระนางเข้ากันมาก บทสนุกลุ้นตามทุกเบรก และสาวอั้มพัชราภาสวยไม่ส่าง จนแม้แต่หนุ่มพกประธานวงศ์หวานใจสาวอั้มยังชมไม่ขาดปากว่าละครสนุกแถมยังมีแซวด้วยว่าจูบมันเลยนะสนุกไหมถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ